ฉันทักทายทุกคน พร้อมบริการวิเคราะห์ของคุณ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้ของแต่ละบริษัทได้โดยละเอียด ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัท Embraer S.A. Ticker ERJ บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ 17 มิถุนายน 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Embraer S.A. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย เอเวียพรอมมีบริษัท 16 แห่งมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งถือเป็นตัวแทนที่ดี เราจะได้เห็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทคือ 6.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ 1 คะแนน หากมองดูอย่างกว้างๆจะเห็นทั่วทั้งตลาดหุ้นสหรัฐ เราจะเห็นได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ 1.8 คะแนน ได้คะแนน 6.5 คะแนน Embraer S.A. การเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Embraer S.A. ADR และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนหุ้นของบริษัท Embraer S.A. ADR มีการเปลี่ยนแปลงถึง172.5 37.7% ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตลาดของบริษัท Embraer S.A. ADR มูลค่า 9.36 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามหมวดย่อยอยู่ที่ 347 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 3.17 พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทุนหนังสือของหมวดหมู่ย่อยนี้คือ 13 พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าตามงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Embraer S.A. ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ 2.697% อัตราส่วนราคาตัวพิมพ์ใหญ่ของหนังสืออยู่ที่ 24.64% การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและงบดุลของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 1 คะแนน หนี้สินทางการเงินขององค์กรที่อยู่ภายใต้การวิเคราะห์มีจำนวนถึง 2.157 พันล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินทางการเงินต่อทุนทางบัญชีคิดเป็น68%ของทุนของบริษัท ระดับหนี้ของบริษัทผ่านได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 23.5 โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่หมวดย่อย 0 อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทเมื่อเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อยอยู่ในเกณฑ์ดีมาก 2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 398 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการกำไรที่คาดการไว้ใน 12 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ 512 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย D 0.5 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 1.4 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 3.3 การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดของบริษัทต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย D 1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 6,650 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการรายได้ในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 8,130 การประเมินตัวชี้วัดการคาดการรายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ 6% โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยติดลบ 10.4% การประเมินอัตรากำไรจากการขายเทียบกับตัวชี้วัดหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ 7.683% ซึ่งสูงกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ 185 จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานขององค์กรคือ 447,000 เหรียญสหรัฐ และอยู่ในหมวดย่อย 1,274,000 ดอลลาร์ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน ปริมาณกำไรต่อพนักงานคือ 19,000 เหรียญสหรัฐ โดยมีค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อย ลบ 39,900 ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D 0.5 คะแนน รายได้ต่อพนักงานขององค์กรอยู่ที่ 318,000 เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย 384,000 ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน 0 คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ 4% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ 2.9% ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับ 62% สำหรับบริษัท Embraer S.A. สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ประมาณ 53% ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 51.03 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายตามฉันทำติดสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 56.99 ดอลลาร์ ไปที่ตารางการสั่งซื้อได้เลย ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยข้อมูลการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด อันเป็นผลจากการประเมินมูลค่าหุ้น Embraer S.A. ADR ระบบสารสนเทศ GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดการซื้อขายซื้อที่ 51.04 ดอลลาร์ ข้อตกลงนี้เปิดกว้าง เนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างสูง การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้ระเบียบวิธีการประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 64.97 ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ 37.11 กรณีคำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติตามผลการซื้อขาย ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า EVEX จะกลายเป็นรายการงบดุลเพื่อการขาย วิดีโอเกี่ยวกับการสั่งปรับสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งออเดอร์หลักหรือออเดอร์ยอดคงเหลือ การสั่งซื้อครั้งที่ 2 จะถูกกำหนดตามราคาจริง ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบและใช้บริการระบบสารสนเทศ GURU.Markets